สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็มาอีกแล้วนะคะ มาพร้อมกับสิ่งที่อยู่ข้างในนี้ เดี๋ยวจะเป็นอะไร เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ
อะไรบอกก่อนไม่ได้เหรอคะ
ยังไม่บอกนะคะ ยังไม่บอก ให้ตื่นเต้นเล่นๆดูก่อน เต้นเต้นเต้น เอะอะไรเนาะ น้ำหนักก็ประมาณ 5-10 กิโลนะคะ
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ค่ะ
มากเลยเหรอ
ก็ไม่หนักเท่าไหร่นะคะ ประมาณ 5-10 กิโล แกะไป โอ้ รู้สึกนิ่มๆนะคะ นิ่มๆ เดี๋ยวมาดูนะคะว่ามันคืออะไร โอ้ว้าวว้าวว้าวเตียงนอน อ้าว ไม่ใช่ ไม่ใช่เตียงนอนนะคะ อันนี้คือ เก้าอี้ญี่ปุ่นค่ะ ก็ มีคนเขาสั่งมาให้แม่นั่ง <laughs> แม่ก็ผลพลอยได้อีกแล้วนะคะ ก็ ราคาอยู่ที่ 259 บาทเท่านั้นเองนะคะ เก้าอี้ตัวนี้ นะคะ เก้าอี้ญี่ปุ่น
สั่ง
เรา
ออนไลน์แต่ละร้านอาจจะไม่เท่ากัน
ร้านแต่ละร้านนะคะ จะไม่เท่ากัน บางร้านใหญ่กว่านี้หน่อยก็โหหลายพันนะคะ คุณแม่เคยเห็นนะคะ อยู่ตามห้างสรรพสินค้านะคะ แล้วก็อันนี้มันก็พอนั่งหนึ่งคนนะคะ นิ่มๆ
นั่งยังไงคะ
เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะ แต่ก่อนอื่นนี่จะบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่จะได้มาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเราเห็นปุ๊บเราซื้อปั๊บนะคะ เราก็จะศึกษาหาข้อมูลนะคะหนึ่งสินค้าที่เราจะต้องซื้อคือ คุณภาพต้องดีใช่ไหมคะสอง นอกจากคุณภาพแล้วราคาย่อมเยาด้วยนะคะ ประหยัดย่อมเยา นะคะ ไม่ใช่ว่ามีตังค์แล้วซื้อได้นะคะ มีตังค์อย่างเราเราก็ซื้อได้ แต่ต้องการซื้อราคาถูกเพราะตังค์เรามีจำกัดนะคะ มีตังค์เหมือนกันแต่มีไม่เยอะนะคะ ก็ต้องเลือกซื้อสินค้าที่ราคาย่อมเยานะคะ เหมาะสำหรับกระเป๋าเรานะคะ ก็เดี๋ยวจะมาพา เพื่อนๆนะคะ ลองนั่งดูนะคะ เขาบอกว่าปรับ4ระดับนะคะ คุณแม่ก็ยังไม่เคยนั่งนะ ลองดู
อืม
โอ้4ระดับ เดี๋ยวลองปรับระดับดูนะคะนี้ล็อกที่1มันจะได้ยินก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กแล้วมันก็ล็อกไว้นะคะ อันนี้ล็อกที่2 นี่ล็อกที่3ระดับที่3นะคะ มันจะได้ยินแก๊กเลยนะคะแต่ทีนี้เราจะเอาลงไม่ได้นะคะเราต้องคลายก่อนเอามาข้างหน้า นี่นะคะ เหยียดได้นะคะ แก๊กแก๊กแก๊กแสดงว่ามันล็อกแล้วนะคะ เนี่ย ปรับระดับ นั่งได้ ทดสอบนะคะทดสอบ
พิง ข้างหลังหรือเปล่าลอง
ข้างหลังไม่ได้
หัน หันมานี่สิคะ
พิงนะคะ
หรือหันไปทางโน้นก็ได้ โอ้ ดีไหมคะ
ก็โอเคนะคะ แต่สำหรับคนตัวใหญ่ๆก็ไม่น่าจะสนุกเท่าไหร่ถ้าคนตัวเล็กก็ใช้ได้นะคะ
อืม
ก็ ใช้สักพักก็คงจะ ยังไงอ่ะ เหมือนฟองน้ำมันอาจจะ ยุบอยู่นะคะเพราะมันเป็นฟองน้ำ แต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะคะ เพราะบางที เราไม่มีตังค์ซื้อราคาแพงก็เอาประมาณนี้ เนาะแล้วก็เบาะเนี่ยสามารถถอดซักได้ค่ะ มีซิปข้างหลังนะคะถอดซักได้เดี๋ยวให้ดู ถอดซักได้นะคะ
อีกสิบข้างหลัง
รู้สึกว่านั่งแล้วก็สบายไม่อยาก ก็ปรับนั่งเองนะคะเดี๋ยวจะนั่งดู พอดี
นั่งทำงานกับโต๊ะญี่ปุ่นนะ
พอดี เดี๋ยวมาดูโคมไฟนะคะ พิเศษนิดนึงนะคะที่ชอบนะคะคุณแม่ชอบมากเลย มันบิดมันเก็บพับง่ายเนี่ย อันเนี้ยทำด้วยอะไรไม่ทราบนะคะแต่มันรู้สึกว่ามัน บิดไปไหนก็ได้นะคะนี่ นะอาจจะเป็นลวดชนิดพิเศษก็ได้นะคะ สามารถพับเก็บได้ ปรับระดับได้หมดเลยนะคะ จะตรงจะเอียงได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวมาลองใช้ดูนะคะ เปิดสวิตช์นะคะจะมีสวิตช์ข้างหลังเนี้ยดำๆเล็กๆนะคะ
อืม เปิดแล้ว
แค่สัมผัสนิดเดียวเองนะคะไฟก็ติด แล้วก็มันก็จะมีระดับ
เปลี่ยนระดับไฟ
นะคะ เปลี่ยนระดับไฟแสงนะคะ
อ่า ได้สาม
ได้2ละ
สาม
3
อันนี้คือปิด
ดับนะคะปิด ทีนี้ถ้าแบตเตอรี่หมดนะคะเราก็สามารถชาร์จได้นะคะมันจะมีถ่านข้างหลังนะคะ ก่อนใช้เราก็ต้องใส่ถ่านก่อนนะคะ
หรือถ้าไม่มีถ่าน
ก็จะมี ขั้วบวกขั้วลบนะคะถ่านเขาแถมมาให้นะคะ บวกลบก็ใส่ไปให้ถูกต้องถ้าใส่ผิดมันก็จะชาร์จไม่เข้านะคะ เปิดไม่ติด ใส่เก็บ การชาร์จนะคะเขาก็จะให้สายชาร์จมานะคะ หัวชาร์จนี่ ไม่มีนะคะมีแต่สายชาร์จ ก็เสียบปลั๊กตรงนี้นะคะ ก็เสียบกับไฟบ้านนะคะ220 โวลต์ นะคะ เนี่ย คือราคาเนี่ย ก็ทั่วๆไปนะคะใกล้เคียงกับท้องตลาดแต่สิ่งที่ชอบนะคะก็คือมันสามารถพับเก็บแล้วก็พกพาได้แล้วก็ไม่ต้อง ใช้สายนะคะ ซึ่ง โคมไฟบางชนิดเนี่ยต้องต่อสายไฟเข้าไปนะคะ แต่ชนิดเนี้ยโอเคชอบตรงเนี้ยนะคะ การพับเก็บปรับหรือว่า ส่องดูตรงไหนก็ได้นะคะตามที่เราต้องการนะคะสะดวกสบาย ค่ะก็อีกหนึ่งรายการนะคะที่จะแนะนำนะคะก็คือโต๊ะ ญี่ปุ่นนะคะน่ารักน่ารักแบบนี้นะคะ น้ำหนักเบานะคะสามารถ พับเก็บนะคะ นำไป ไหนต่อไหนได้นะคะไม่ว่าจะไปทำงานนอกสถานที่ก็ได้หมดเลยนะคะ มาดูวิธีการใช้เนี่ยก็แค่ดึง ขาออก แล้วก็วางอย่างนี้นะคะใช้ในบ้านก็ได้สะดวกสบายเหมาะสำหรับทุกคนเลยนะคะเด็กๆก็ใช้ได้นะคะ ที่สำคัญนะคะมีที่วางแก้วกาแฟด้วย นะคะวางแก้วกาแฟ วางแก้วน้ำ มีที่วางแท็บเล็ตนะคะ เนี่ย สามารถทำงานได้วางปากกานะคะดูหนังฟังเพลงก็ได้นะคะแบบนี้ไม่ต้องไปตั้งวางไว้ข้างฝาผนังบางทีอาจจะทำให้ลื่นล้มได้นะคะมีโต๊ะแบบนี้ก็นั่งโอ้ยดูหนังสบายเลยนะคะจิบกาแฟไปด้วย นะคะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ถ้าทำงานแล้วรู้สึกมืดนะคะเราก็มีโคมไฟอเนกประสงค์นะคะอันเนี้ย ราคาอยู่ที่149 บาทนะคะ ก็ไม่แพง นะไม่ต้องใช้สายไฟนะคะ ใช้แบตเตอรี่ ใช้แบตเตอรี่ก็เปิด โคมไฟนะคะ
สะดวกพกพาง่าย
สะดวกพกพาง่ายไปไหนมาไหนนี่ ยกไปทั้งชุดนี้ได้เลยค่ะชุดทำงานนะคะ เพราะว่า
อืม
บางท่านเนี่ย ทำงานนอกสถานที่นะคะ จะนั่งบนรถก็อาจจะเมื่อยนะคะไปนั่งใต้ต้นไม้ทำงานเย็นสบายนะคะนี่ ชุดทำงานของเรา ยกทั้งโต๊ะทั้งโคมไฟทั้งเก้าอี้ไปโอ้โหสบายมากเลยนะคะ เก็บง่ายสะดวกในการพกพานะคะ ก็อันนี้ก็เป็นการรีวิวสินค้าเล็กๆน้อยๆนะคะเพื่อที่จะให้ ทุกท่านได้เลือกซื้อได้เลือกใช้ตาม อะไรอะ ความต้องการนะคะ
ซื้อจากไหนคะ
ซื้อจาก Shopee ออนไลน์ค่ะก็มีทุกสิ่งให้คุณได้เลือกสรรนะคะ
อืม
ก็ เดี๋ยว เรามาคิดค่าใช้จ่ายนะคะชุด ทำงานของเรานะคะประมาณการรวมแล้ว อันนี้149นะคะโคมไฟโต๊ะ96 บาทเก้าอี้259รวมแล้วอยู่ที่ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก504 บาทค่ะนะคะประมาณ500 บาทเนี่ยเราสามารถเนรมิตนะคะชุดทำงานเราได้เลยนะคะ ที่สำคัญนะคะถ้าเราซื้อสินค้า ต้องการประหยัดไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการขนส่งนะคะ ให้เราไปลงโค้ดส่งฟรีนะคะ
โค้ดส่งฟรีของ Shopee
ของ Shopee นะคะก็ มันจะเร็วมากนะคะเต็มเร็วมากเราต้องไป ดูสินค้าก่อนว่าสินค้าในใจเราคืออะไรนะคะเช็คสินค้าก่อน หลังจากนั้น ให้เราไปลงทะเบียนนะคะซื้อสินค้าตอนเที่ยงคืนนะคะ อันนี้ เคล็ดลับดีๆนะคะกระซิบบอกนะคะกระซิบบอกเพราะว่ามันเต็มเร็วมาก
ถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งนะคะรอโค้ดส่งฟรีตอนเที่ยงคืนได้
ถ้าใครไม่อยากเสียค่าส่งนะคะถ้ามีเวลานะคะแต่ถ้าบางคนบอกโอ้ยเสียดายเวลานอนนะคะก็ไม่เป็นไรค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยววันหลังคุณแม่จะหาสินค้าที่น่าสนใจนะคะมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกนะคะเจอกันคลิปนี้นะคะอย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์แล้วก็กดติดตามให้คุณแม่ด้วยนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย